มาอย่ามาดูงานชิ้น ใหม่กันเลยดีกว่าขอให้พระพิฆเนศ ถือ พระพิฆเนศสี่กรถือขนมโมทกะเป็นขนมโปรดปรานที่สุดอร่อยมากมีอยู่จริงถ้าเกิดใครไปไหว้พิฆเนศในโบสถ์พาก็จะได้กินขนมโมทกะแล้วก็ไปจูบดินนะครับแล้วก็ถือตีเพชร หรือวัดหรือเรียกอย่างว่าวัดหรือวัดหรือวัดหรือวัชิระวัชระ วัชิระ แล้วก็มือหนึ่งประทานพรอีกมือหนึ่งถือบ่วงบาศโอเคครับไม่รู้ว่านามอะไรถืออย่างนี้ไม่รู้ว่าพระนามอะไร มี108พระนาม32ร่างอวตารนะครับผมก็เจอหมดแล้ว <laughs> จะไปเปิดตำราดูนะครับขอให้พระพิฆเนศคุ้มครองนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ใครอยากบูชาพิฆเนศอยู่งานล้อวงมันที่โรบินสันลพบุรีนะครับมีหลวงพ่อรวยมีพระอาจารย์แจ้มีหลวงพ่อเงินครับ เช่าใจวางที่งานหรือถ่ายรูปไปได้ถ่ายรูปไปได้ไม่ต้องวางตังก็ได้ครับ อย่ามาดูพิฆเนศนะครับ <laughs> วาดมันมากครับ อยากบูชากลับบ้านห้ามให้เกินพัน ค่าบูชาห้ามเดือดร้อนกับตัวเองด้วยครับ คิดเอาเองเลยนะครับวันสุดท้ายแล้วครับลองวันสุดท้ายแล้ว <laughs> วาดต่อแล้วครับ